ถ้าการเป็นมรดกโลก
อืม
ต้องให้ความสมบูรณ์
อืมอืม
นะฮะไม่ใช่มาตัดแต่เฉพาะตัวอันนี้แล้วก็ยกกันเป็นมรดกเท่านั้น
ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยองค์ประกอบอื่น
อืม
อันสัมพันธ์กับไม่ใช่อิฐหรือหินที่เอามาก่อสร้าง
อืมใช่
แต่หมายถึงผู้คน
อืมฮึ
นะฮะ คุณค่าความหมายความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์
อืมฮึ อืมฮึ
นะฮะและปริมณฑลนะอันมีบ้านเมืองผู้คนที่เกี่ยวพันและให้คุณค่ากับสิ่งนั้นเนี่ยประกอบด้วยเนี่ยนะฮะต้องคิดถึงสิ่งนี้ไหม
ครับ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าการคิดถึงมรดกโลกเนี่ยเราจะคิดถึงแต่ของและตัดคนเราคิดถึงแต่ของและตัดวัฒนธรรมนะฮะ
อืม อืม
ก็ ต้องตั้งคำถามแล้วล่ะครับว่าตรงนี้เนี่ย รับได้หรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะขอขึ้นไปขอควบขึ้นไปนะฮะในส่วนของเราเนี่ย
ครับ
แต่บนฐานของการเสริมสิ่งที่ได้ตัดสินไปแล้วเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เต็มที่
อืม
เราจึงจะทำให้สิ่งที่เป็นคุณค่าของมรดกโลกนั้นมีความเป็นมรดกโลกที่สมบูรณ์เต็มตัวความจริงว่าไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์กับไทยและเขมรโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะฮะ
อืม
ต้องดูว่าเราเนี่ยเข้าไปลงทุนในเขมรเยอะ
อืม
เขมรก็มีความสัมพันธ์ตั้งคำถาม
ยกเว้นตอนเผาสถานทูตเรา
ใช่
ชั่วขณะ
แต่ใช่อันนั้นถูกใช่ไหมคุณสุทธิชัยต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์โดยทั่วไปก็ดีนี่ว่านะ
อืม
ธุรกิจเราก็เข้าไปลงทุนดีความสัมพันธ์ผู้ปกครองก็ดี
อืม อืม
นะฮะทำไมวันดีคืนดีเนี่ยพวกลุกขึ้นเผาสถานทูตเราอย่างนั้น
ใช่
ทำไมมันถึงเกิดกรณีที่เรื่องบางเรื่องเนี่ย
อืม
คนที่ความสัมพันธ์ดีด้วยกันเนี่ย
อืม
มันพูดกันไม่ได้เรื่องนี้
อืม
ก่อนที่มันจะมาถึงจุดนี้เนี่ย
อืม
มันมีกระบวนการการสั่งสมแล้วคือในความสัมพันธ์เนี่ย
อืม
มันมี ประเด็นที่เป็นปม
ครับ
ที่มีรากทางประวัติศาสตร์
อืม
ที่มันฝังลึก
อืม
แล้วมันกินความรู้สึก นะฮะของทั้งสองฝ่าย
อืม
นะฮะผมคิดว่าประเด็นเขา Phra Viharn เนี่ยเป็นเรื่องอย่างนี้
อืมแต่ความรู้สึกรักชาติ
หรือไม่ ใช่ตัวนี้มันจึงไม่ใช่แค่ผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจไงครับ
ชาตินิยม อืมอืม
คุณใจมันเป็นการปลูกฝัง
อืม
สำนึกคือในเรื่องของชาตินิยมเข้ามาอย่างแน่นทั้งของเขมรและก็ทั้งสองเราทั้งสองฝ่าย
ทุกชาติก็มี
ทุกชาติก็มีใช่แต่สิ่งที่คุณสุทธิชัยเห็นที่ควีเบกเนี่ย
อืม เออ
มันคือภาพสะท้อนของสังคมจริง
อืม
นี่คือปัญหาไง
อืม
ที่ในพนมเปญก็อาจจะเป็นอย่างนี้คนของที่พนมเปญก็อาจจะเป็นอย่างนี้หรือคนที่ศรีสะเกษของเราหรือบางส่วนของที่กรุงเทพก็อาจจะเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะมันแบ่งตรงนี้อยู่
เอ๊ะท่านทูตสมปองมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกชาตินิยมมากขึ้นไหมที่บอกว่า <laughs> ไม่ได้นี่เป็นของเรานี่คือดูชายแดนนี่สิถ้ามันเป็นสันปันนะเป็นของเราแน่ ผมทราบว่าท่านทูตต้องการเอาประวัติศาสตร์ให้มันชัดเจนแต่ว่าใน ระหว่างที่พูดเนี่ยแสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ยท่านทูตมีส่วนทำให้คนไทยรู้สึกว่า เชื่อท่านทูตต้องเป็นของเราฉะนั้นเขมรจะมาเหยียบแม้กระทั่งตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่ยอม
ผมเกรงว่าที่ผมพูดนี่นะเพื่อพยายามขจัดความเข้าใจผิดมากกว่าเพราะหลายท่านบอกว่าเราเสียไปแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ของเราอันนี้ไม่เป็นความจริงนี่ครับผมจะยอมได้ยังไงในเมื่อคนไทยด้วยกันบอกว่าไม่ใช่ของเรา
ครับ
ในเมื่อผมรู้แน่นอนว่าเป็นของเราในเมื่อผมอ่านคำพิพากษาท่านไม่ได้อ่านเลย
ไม่ใช่
แล้วท่านจะรู้ได้ยังไงในแง่ของประวัติศาสตร์นี่ เราก็ไม่น่าที่จะลืม <laughs> ว่าสิ่งนี้เราก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วถ้าเป็นประเทศที่ใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
โดยที่มีวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับใกล้เคียงกันที่สุดนี้คือผมทำเรื่องอาเซียนมาไม่ใช่เฉพาะไทยกับเขมรหรอกเพราะไทยกับมาเลเซียกับอินโดนีเซียกับแม้แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีอิทธิพลนะมาจากอินเดียคือฮินดูมาจากมุสลิมมาจากพุทธเหมือนกันหมดมาจากจีน
ครับ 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 ครับ
ซึ่ง ทั้ง 5-6 ขณะนี้10 ประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย
ครับ
ถ้าดูให้ดีนะสามารถที่จะกลมเกลียวกันได้อย่างง่ายดายเลยไม่มีปัญหาอะไรเลย
เคยทำมาได้ก่อนแต่ว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นมา
ครับ มันมีจุดระเบิด
<laughs> เป็นจุดระเบิดจะทำยังไงต่อไปอาจารย์สุเนตร
ปัญหามันอยู่ที่ว่าความขัดแย้ง
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ตัวหลักๆเนี่ยมันเป็นปัญหาภายในของไทยและปัญหาภายในของกัมพูชาเองเนี่ยแหละสินะฮะเพราะเราก็มองเห็นอยู่ว่าประเด็นเขา
ครับ
Phra Viharn เนี่ยท้ายที่สุดกลายเป็นประเด็นทางการเมืองพอเป็นประเด็นทางการเมืองก็มีการปลุก
ครับ
ความรู้สึกชาตินิยมขึ้นมานะฮะพอมีการปลุกความรู้สึกชาตินิยมขึ้นมา ประเด็นทางเทคนิคของท่านสมปองเนี่ยซึ่งจริงๆเป็นเรื่องเทคนิคจริงๆเลยในเรื่องพรมแดนเรื่องพูดกันได้อะไรได้เนี่ยกลายมาเป็น ประเด็นที่ถูก
ใช้เป็น
ใช้เป็น
ใช้ abuse
ใช้เป็น
abuse
ใช้ผิด
เรื่องของชาตินิยม
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยฮะ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
การเสียดินแดนนี่โอ้
เขาไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจหรือตั้งใจผมไม่ทราบ
ชัดเจนที่สุด ชัดเจนที่สุดที่สามารถจะมา
ไม่แน่ใจ
abuse ได้และผมคิดว่า ตรงนี้นะครับคุณสุทธิชัยถ้าจะถามว่าเราควรจะทำอะไรตรงนี้เนี่ยเราควรจะหยุดตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ ยึดยังไง
คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคงจะต้องเป็นการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนและให้ข้อมูลที่สร้างสรรค์
ครับ ให้ข้อมูลพื้นฐาน
เรา ให้ข้อมูลพื้นฐานให้ปฏิวัติสร้างความเข้าใจเอามิติทางวัฒนธรรมเพื่อให้คน
ให้ประวัติศาสตร์สร้างความเข้าใจ
ทั้งเขมรและไทยมีตัวเลือกอื่นด้วย ไม่ใช่หมายความว่า เราจะตัดตัวเลือกบางตัวเลือกที่สำคัญไปแต่ให้เรามีหลายๆตัวเลือกผมคิดว่าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะอันนี้เป็นอันหนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั้นเนี่ย เราต้องอาศัยครั้งนี้เป็นบทเรียนแหละครับ
ครับ
และต้องมาตั้งหลักอย่างชัดเจนและเริ่มมองว่าตอนนี้เนี่ยคำตัดสินมันออกมาประมาณนี้แล้วล่ะ
ครับ
แทนที่จะมาหาแพะกันเนี่ยเราควรจะดูว่าก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ย เราจะก้าวไปอย่างไรนะให้มันมีความหมายให้มันสร้างความใช่
ฝ่าข้าม ความขัดแย้งนี้ให้ได้
ใช่ครับให้สร้างความสมานฉันท์และไม่ใช่ท้ายที่สุดเนี่ยนอกจากเสีย กรณีนี้แล้วเนี่ยนะฮะยังเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเสียการลงทุนเสียไอ้นู่นเสียนี่เสียสารพัดอีกเสียตามมานะ
ยังมีอะไรจะเสียอีกถ้าเราไม่
รวมทั้งชีวิต นะฮะ
ครับ
นะ
ท่านทูตสมปองควรจะทำไงต่อไปครับ
ผมเชื่อนะครับว่าเราจะต้องพูดคุยกันผมเชื่อนะครับว่าเราจะต้องมีความทรงจำอยู่บ้างบทเรียนที่เคยเรียนมามากมายก่ายกองเนี่ย
ครับ
จะลืมไปหมดง่ายดายขนาดนั้นเฉลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเจ็บหรือไม่เจ็บก็ตามแต่เราควรจะต้องจำนะ
ครับ
ถึงความ ขมขื่นหรือความชื่นชมเนี่ยเราต้องจำทั้งสิ้น
สงสัยต้องเอานักประวัติศาสตร์ไทยนักกฎหมายนักการทูตนักการเมืองเนี่ยมานั่งลง แล้วก็คุยกันว่าทางออกจากนี้ไปสำหรับไทยต่อกรณีเขา Phra Viharn เนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่วันนี้อย่างน้อยสุดได้ ข้อมูลความรู้แนวคิดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณท่านทูตสมปองครับและอาจารย์สุเนตรครับ
ครับขอบคุณครับ